เมื่อเวลาประมาณ 3:30 น.ของวันที่ 11 ธันวาคม 2568 สภ.เมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้กองพลาสติกภายในโรงงานพลาสติกแห่งหนึ่งถนนบางปลาตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองสมุทรสาครจึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกสิทธิพรกสิผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครพันตำรวจโทสุขุมเพาะไทยสงฆ์รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลบางปลาและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 10 คันพร้อมด้วยหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้อย่างเร่งด่วนค่ะในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบแสงเพลิงกำลังลุกไหม้ถุงบิ๊กแบ็กที่บรรจุเศษหนังสำหรับหุ้มเบาะและพลาสติก PVC ซึ่งพื้นที่เป็นบริเวณลานปูนด้านนอกอาคารและมีกลุ่มควันสีดำหนาทึบลอยขึ้นเต็มท้องฟ้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้น้ำฉีดเพื่อควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารที่อยู่ข้างเคียงโดยได้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่ยังต้องฉีดน้ำควบคุมอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามและขยายวงขึ้นมาอีกพร้อมประสานนำรถแบ็คโฮแขนยาวเข้ามาช่วยเกลี่ยกองวัสดุที่ไหม้ไฟเพื่อให้ต้นเพลิงดับสนิทค่ะการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนสาเหตุและมูลค่าความเสียหายต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ